บริษัท เอ็น พี Organizer ครับ ทำงานเกี่ยวกับอีเวนต์ครับ ธุรกิจเปิดมาประมาณ เก้า ปีแล้วครับ งานของเราจะเป็นโครงสร้างครับ พ่นงานเกี่ยวกับพวก built-in งานไม้ส่วนใหญ่ครับ แล้วก็มีงานเหล็กบ้างครับ ปกติที่ใช้ในการพ่นสีนะครับ ก็จะเป็นกานะครับ ปกติเลย ซึ่งเป็นกาที่กินลมมากๆครับ แล้วก็ทางบริษัทต้องมีปั๊มลมขนาดใหญ่เพื่อที่จะรองรับกับตัวกาที่มาพ่นสีครับ เพื่อที่จะได้พ่นงานให้ได้ตลอดวันครับ ซึ่งทำให้เปลืองไฟครับ เพราะว่าปั๊มลมเรามีขนาดใหญ่ ปัญหาหน้างานก็คือเวลาทำงานนานๆจัดครับ ปั๊มลมทำงานได้ไม่พอครับ ก็คือเหมือนมอเตอร์ของปั๊มลมครับ มันไม่ตอบโจทย์ที่จะทำงานตลอดทั้งวันนะครับ ใช่ ก็เลยมองหาเครื่องพ่นสีอุตสาหกรรมครับ ก็ที่ซื้อเครื่องตัวนี้มาครับ ก็มันสามารถใช้ได้ทั้งสีน้ำแล้วก็สีพ่นอุตสาหกรรมครับ แล้วก็มันตอบโจทย์ในเรื่องของการทำงานตลอดวันนะครับ เวลามีงานพื้นที่งานเยอะๆ หรือพื้นที่งานกว้างๆครับ เครื่องตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์เราได้ครับ ข้อดีของการใช้เครื่องนี้นะครับ ก็คือเราผสมสีไว้เป็นถังเลย แล้วเราก็สามารถพ่นได้จนสีหมดถังเลย แต่ถ้าเป็นกาครับ เราจะต้องเอามาใส่ในตัวกาได้ครั้งละประมาณครึ่งลิตร แล้วพอหมดแล้วเราก็ต้องมานั่งเติมนั่งเติมเงี้ย มันทำให้เสียโอกาสในการทำงานครับ ก็อันดับแรกก็เห็น RUBYSHOP ในช่องทาง YouTube นะครับ ก็มีคนให้รีวิวสินค้ามากมายครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมเช็คเครื่องของทาง RUBYSHOP เป็นเครื่องของทางบริษัทไต้หวัน ก็สามารถรองรับมาตรฐานได้ระดับหนึ่งครับ ยังไงก็ฝากบริษัท เอ็น พี ไว้ด้วยนะครับ ทางเราก็รับผลิตโครงสร้างบูธด้วยนะครับ เช่นบูธงานอีเวนต์ งานจัดงานต่างๆนะครับ ก็สามารถส่งแบบเข้ามาให้เราดูได้นะครับ ทางเราจะจัดงานกับห้างแบรนด์ชั้นนำครับ เช่นเซ็นทรัลเดอะมอลล์ครับ เป็นหลักครับ พ่อค้าแม่ค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจอยากจะลงบูธกับทางอีเวนต์ของเรานะครับ ก็สามารถมาลงกับเราได้นะครับ ครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ